ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Patch Note ยาวไปไม่อ่านดูคลิปดีกว่าดูคลิปแล้วเปิดหัวกลับไปอ่านต่อดีกว่า สกิน Project มาเสริมทัพแบบแน่นๆ Patch 11.11 มาพร้อมกับสกิน Project Sejuani Project Mordekaiser Project Renekton Project Senna Project Varus Project Sylas และสีทองอย่าง Project Sylas Prestige Edition เอาละไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างที่ถูกปรับอาเซียสกิล Conquering Sand ใช้ mana ลดลงจาก 70 เหลือเพียง 55 หน่วยลดมาเยอะนะนี่ Elise Passive Skill Q ในร่างแมงมุมจะทำความเสียหาย on hit ได้ลดลงอีก 10% แมงมุมนี่ก็ขยัน nerf จัง Ezreal การเติบโตของการ regen เลือดเพิ่มขึ้น 0.1 หน่วยเกราะเพิ่มขึ้น 2 หน่วย Graves การเติบโตของ AD เพิ่มขึ้น 1 หน่วย Hecarim สกิล Rampage โบนัส AD เพิ่มขึ้น 5% สกิล Devastating Charge Damage ต่ำสุดโบนัส AD เพิ่มขึ้น 5% และ Damage สูงสุดโบนัส AD เพิ่มขึ้น 10% nerf หนักจนแทบเล่นไม่ได้กลับมา buff นิดเดียว นิดเดียวจริงๆ Lee Sin สกิล Tempest cooldown เพิ่มขึ้น 1 วินาที ฮิตทั้ง mid top jungle แต่ nerf แค่เนี้ยเยี่ยมจริงๆ Leona สกิล Eclipse Damage พื้นฐานลดลง 15 หน่วยในทุกเลเวล Master Yi สกิล Alpha Strike Damage Ratio ลดลงเหลือ 90% ของ AD สกิล Voodoo Style Damage พื้นฐานเพิ่มขึ้นมา 10 หน่วยในทุกเลเวล Morgana สกิล Tormented Shadow Damage ที่ไม่ใช่มอนสเตอร์ตัวใหญ่ลดลงจาก 185% เหลือเพียง 155% แทบจะกลับไปเหมือนเมื่อก่อน patch 11.7 เพราะเมื่อก่อนแรงแค่ 150% จากจุดสูงสุดคืนสู่สามัญ Nautilus สกิล Riptide ทำความเสียหายต่อมอนสเตอร์ป่า 150%อย่างน้อย patch นี้ก็มีป่าทางเลือกใหม่ๆมาให้เล่น Qiyana สกิล Terror Shape โบนัสความเร็วขึ้นที่ลดลง 2% ในทุกๆเลเวล Rumble Passive จะทำความเสียหาย on hit ต่อมอนสเตอร์จาก 120 ลดลงเหลือ 80 หน่วย ฟาร์มช้าลงนิดนึง Ryze การเติบโตของพลังชีวิตเพิ่มขึ้น 12 หน่วย Senna passive โบนัสที่ทำให้เซนนายิงไกลจากต้องเก็บ 25 วิญญาณลดลงเหลือเพียง 20 วิญญาณ และสกิล Q จะ heal ตามค่าโจมตีจุดตายที่เพิ่มขึ้นของเซนนาอีกด้วย สกิล Curse of the Black Mist โบนัสความเร็วเคลื่อนที่นอกจาก 20%ปกติที่เพิ่มขึ้นมาแล้วจะไวขึ้นตาม 1%ต่อ AP 20 หน่วยของเซนนาอีกด้วย สกิล Dawning Shadow Ratio AP เพิ่มจาก 50% เป็น 70% buff อะไรขนาดนั้นน่ะเซนนา Seraphine สกิล Surround Sound โล่พื้นฐานและโล่สูงสุดเพิ่มขึ้นในทุกเลเวลยกเว้นเลเวลแรก Shaco สกิล Jack in the Box Damage Ratio AP ลดลง 1%และ AP ต่อเป้าหมายเดี่ยวก็ลดลง 2%เช่นกัน สกิล Too Cheap Poison AP Ratio ลดลง 5% nerf สาย AP Shaco นั่นเอง Singed สกิล Flinch จาก cooldown 10 วินาทีในทุกเลเวลเปลี่ยนเป็น cooldown ลดลงตามเลเวลสกิลขั้นสุดท้ายลดลงเหลือ 8 วินาที Teemo สกิล Move Quick cooldown ลดลงเหลือ 14 วินาทีจาก 17 วินาที Urgot สกิล Purge Damage ตามเปอร์เซ็นต์ AD ลดลงในทุกเลเวลยกเว้นเลเวลแรก ไอเทม Bubble Vest ให้ค่าเกราะลดลง 5 หน่วยและความเสียหายสะท้อนของ Bubble Vest จะไม่ปรับขึ้นลงตามค่าเกราะอีกต่อไป Warmog Armor เลือดขั้นต่ำที่จะติดผล regen เลือดจากต้อง max เลือดอย่างน้อย 3,000 หน่วยเปลี่ยนเป็นต้องมีโบนัสเลือด 1,100 หน่วยแทน Verdant Mail จากลดความเสียหาย 0.5% ของ max เลือดเปลี่ยนเป็นลดความเสียหาย 5 หน่วยบวกด้วย 0.35%ของ max เลือด Randuin's Omen เช่นเดียวกับ Warden Mail เปลี่ยนค่าการคิดลดความเสียหาย Frozen Heart จากลดความเสียหาย 0.5%ของ max เลือดเปลี่ยนเป็นลดความเสียหาย 7 หน่วยบวกด้วย 0.35%ของ max เลือด แถมจะลดความเร็วโจมตีศัตรู 20%แทนที่จะเป็นแค่ 15%น่าออกขึ้นเยอะเลย Moonstone Renewal heal และโล่ที่รับเมื่ออยู่ในการต่อสู้เพิ่มขึ้นจาก 4%สูงสุด 20%เป็นเริ่มต้นที่ 6%สูงสุดที่ 30% Black Cleaver เจาะเกราะต่อ stack ได้ดีขึ้นจาก 4%สูงสุดที่ 24%ที่ 6 stack เพิ่มเป็นเจาะเกราะที่ 5%สูงสุดที่ 30%ที่ 6 stack Devastator Damage on Hit หลังจากใช้สกิลเพิ่มเป็นแรงตาม 12%ของ max เลือดศัตรู และ Spell Break heal ตัวเองเพิ่มเป็น 65%ของตัวตีใกล้ 40%ของตัวตีไกล Fortify Gauntlet จาก slow เป้าหมาย 25%บวกด้วย 4%ต่อเลือด 1,000 หน่วย ลดลงเหลือ slow 12.5%บวกด้วย 2%ต่อเลือด 1,000 หน่วย และ cooldown ระหว่าง slow ถ้าตัวตีไกลออกจะติด cooldown 6 วินาที Staff of Flowing Water การ heal และเพิ่มพลังให้เพื่อนร่วมทีมจะได้รับ AP มากขึ้นจาก 20-40 AP เป็น 25-45 AP ตามเลเวล Serpent Fang ตัดเกราะได้มากขึ้นเป็น 35% Wardstone เป็นไอเทมใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในซีซั่นนี้แต่ผ่านมาแล้วครึ่งซีซั่นผมยังไม่เคยเห็นใครออกเลย รอบนี้ Wardstone ขั้นแรกถูกนำออกไปเพราะเมื่อก่อนต้องเสียเงินซื้อ Wardstone แล้วเสียเงินค่าอัปเกรดอีกถ้าหากอยากได้ Wardstone ขั้นสุดท้าย โดย Watchful Wardstone จะอยู่ที่ในราคา 1,100 ทอง แต่ Watchful Wardstone จะไม่มอบการวางวอร์ดได้มากขึ้นอีกต่อไป และการอัปเกรดก็จะง่ายขึ้นเพียงแค่เลเวล13 ก็ทำ quest เสร็จก็จะอัพกลายเป็น Vigilant Wardstone โดย Vigilant Wardstone จะสามารถวางวอร์ดและ Control Ward เพิ่มขึ้นได้อีก 1 ชิ้น และที่เพิ่มมาอีกคือจะมอบ AP เร่งสกิลโบนัส damage และโบนัสเลือดอีก 12%มาดูกันว่าจะมีใครออกอีกหรือเปล่า Rune Hail of Blades cooldown เพิ่มขึ้นจาก 8 วินาทีเป็น 12 วินาที Biscuit Delivery ถ้าขายในร้านค้าจะเหลือราคาเพียง 5 ทอง ได้บิสกิตแล้วจงกินมันซะ แทนที่จะนำไปขาย ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับ patch 11.11 ในโหมด Summoner's Rift หลักๆจะเป็นการ buff ไอเทมแทงและไอเทมที่เอาไว้สู้กับแทงนั่นเอง และที่สำคัญโหมดพิเศษอย่าง Nexus Blitz จะกลับมาให้เล่นกันแล้วใน patch นี้อีกด้วย อยู่กันยาวๆ1เดือนกันเลยทีเดียว ส่วน Patch Note TFT มีอะไรบ้างไปชมกัน ใน Patch 11.11 สำหรับโหมด TFT มีการปรับ Shop Rate อีกครั้งสำหรับเลเวล 6 และเลเวล 7 เพื่อให้ชัดเจนว่าเรากำลังหาตัว 2 บาทหรือ 3 บาทกันแน่ และ Draft ร่วมอัตราการพบเจอไอเทมเงาจะสูงขึ้น ดังนี้ โดยนำไอเทมเงา 1 ชิ้นออกไปและไปเพิ่มไอเทมเงา 3 ชิ้นแทน ใครสายไอเทมเงายิ้มรอเลย ผมว่าอนาคตไอเทมเงาเผลอๆไปโผล่ในเว็บ monster แน่ ลูกแก้วที่ drop ตาม monster จะลดโอกาส drop เงินแต่จะได้ unit ที่ราคาเท่ากับเงินแทนเพื่อให้เลือกว่าจะขายหรือจะเล่น unit นั้นๆ ลูกแก้วที่ให้เนโกเฮลมักจะให้เงินมาเสมอจึงเปลี่ยนให้เนโกเฮลแล้วจะให้ unit 2 บาทหรือ 3 บาทมาด้วยแทน เผ่าและคลาสต่างๆ ถูกปรับดังนี้ เกลียดชังเลือดพื้นฐานโบนัสเลือดต่อ unit เกลียดชังพลังโจมตีพื้นฐานและพลังโจมตีต่อ unit เกลียดชังถูกเพิ่มขึ้นที่ 4 และ 5 unit ของเกลียดชัง หวนคืน 9 unit จะได้รับพลังโจมตีและพลังเวทลดลงเหลือ 140 หน่วย อัศวิน 6 unit จะ block damage จาก 90 ลดลงเหลือ 80 หน่วยปะทะจากได้รับโล่ 300 กับ 600 หน่วยเปลี่ยนเป็นได้รับโล่ตาม max เลือดที่ 20-40% ตาม unit ของปะทะ เสริมเวท 4 unit จะได้รับ AP สูงสุดเบาลง 10 AP ทำให้ AP ต่อการร่ายเสริมเวท 4 unit ลดลงเหลือ 6 เป็น 5 AP การปรับปรุงแชมเปี้ยนแต่ละ tier มีดังนี้ tier 1 อูเดียพลังโจมตีในร่างเสือลดลงในทุกๆดาวฟลาเดเมีย skill แรงขึ้นในทุกๆดาว tier 2 เลอบองโซ่จาก stun นานขึ้นตามจำนวนดาวถูกลดลงเหลือ 2 วินาทีในทุกดาว และ damage เบาลงที่ 2 ดาวและ 3 ดาว เซโจเน่ skill จะได้รับเกราะและต้านทานเวทเพิ่มขึ้นที่ 1 ดาวและ 2 ดาว โซรากะจาก max mana 80 ลดลงเหลือ 70 หน่วยเทรนโด skill AP ratio ลดลงเหลือ 50%แต่ระยะเวลาจะอยู่นานขึ้นเป็น 8 วินาทีวาลัส skill on hit damage เบาลงที่ 3 ดาว tier 3 ลูลูจะให้ความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นที่ 3 ดาว มอร์กาน่าเลือดเพิ่มขึ้นเป็น 850 หน่วยและ mana เริ่มต้นจาก 60 เป็น 80 หน่วยใช้ 120 หน่วยแพนทิออนโล่จาก block damage ได้ดีตามจำนวนดาวถูกลดลงเหลือ 65%ในทุกๆดาว นิดาลีโบนัสจากการหลบจะตีแรงขึ้นในทุกๆดาวรีเวน skill แรงขึ้นที่ 3 ดาว tier 4แอฟเฟรอสพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น 75 หน่วยเดรเวน skill เบาลงในทุกๆดาวและโบนัสขวานจะเบาลงที่ 3 ดาวไอเวิร์นเดซี่ของไอเวิร์นเดซี่จะมีดาวเท่ากับไอเวิร์นแบบถูกต้องแล้วที่ผ่านมาไม่ถูกเลยครามา damage จาก skill จะแรงขึ้นที่ 1 ดาวและ 2 ดาวแต่ 3 ดาวเบาลงแทนแจ็ค skill ที่ทำให้ได้รับความเร็วโจมตีลดลงที่ 1 ดาวและ 2 ดาวแต่ไปเพิ่มที่ 3 ดาวแทนมอร์เดไคเซอร์ max mana เพิ่มขึ้นจาก 70 เป็น 80 หน่วยเวลคอส skill ฉีดจะเบาลงที่ 1 ดาวและ 2 ดาวดาเลสจาก mana เริ่มต้น 30 เป็น 40 หน่วยแทน skill ของดาเลสจะเจาะเกราะลดลงเหลือเพียง 50%และระยะเวลาของการเจาะเกราะก็ลดลงเหลือ 8 วินาที แต่ skill จะ heal ดาเลสได้ดีขึ้นจาก 10%เป็น 15 20 50%ตามจำนวนดาว และพลังโจมตีของ skill ก็ถูกเพิ่มขึ้นที่ 1 ดาวและ 2 ดาว กาเรน mana เริ่มต้นจาก 30 เปลี่ยนเป็น 40 หน่วยแทน และเมื่อใช้ skill จะได้รับค่าต้านทานเวท 50%แทนที่จะเป็น 70%ระยะเวลาที่ได้รับต้านทานเวทก็ถูกลดลงเหลือ 8 วินาทีไฮเมอร์เดนเจอร์ skill แรงขึ้นที่ 1 ดาวและ 2 ดาว เคลเลือดลดลงเหลือ 500 หน่วยจาก 700 หน่วย ตัวบางเจี๊ยบเลยทีนี้วอลลีแบร์ mana เริ่มต้นจาก 80 เป็น 100 หน่วย บางทีหยิบมาไม่ได้ใช้ skill เลย ตายก่อน Item Archangel Staff จะเพิ่มพลังเวทตาม max mana 40% Arch Demon Staff of Immortality จะเพิ่มเลือดตาม max mana เป็น 150% Risk Turtle บนนครประจำตีจะอยู่ 4 วินาที Death Blade และ Caustic Death Blade stack จะเริ่มต้นที่ 4 stack Hextech Gunblade of Immortality จาก Heal Unit ใกล้ๆ เปลี่ยนเป็น Heal Unit ที่มีเลือดเปอร์เซ็นต์ต่ำที่สุด Final Whisper เจาะเกราะและต้านทานเวท 70% จาก 50% Redemption จะ heal ตามเลือดที่หายไปเหลือเพียง 20% จาก 25% Statikk Shiv และ Statikk Stiletto จะลดต้านทานเวทเหลือเพียง 50% จาก 70% Vengeful Trap Call เปลี่ยนความสามารถจากโดนสกิลและท้า 1-1 เปลี่ยนเป็นคนที่ใส่และเพื่อนซ้ายขวาจะมีโล่กันสกิลได้ 1 ที ของดีจัดๆก็จบกันแล้วนะครับสำหรับ patch 11.11 ในโหมด TFT ปรับ meta S Tier ให้เบาลงมานิดเดียว นิดเดียวจริงๆ ต้องมาดูกันว่าจะมี comp ใหม่ๆผุดขึ้นมาอีกหรือไม่ใน patch นี้ ถ้าผมอธิบายอะไรผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรสำคัญสำคัญไปก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ได้เลย หรือจะเต็มๆก็อยู่ที่ใต้ description เลยสุดท้ายถ้าชอบผลงาน ก็อย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์ก็ด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ